นายพลดูเลยสวัสดีครับ เริ่มแล้วประชาชนแห่เดินทางกลับบ้านปีใหม่ ถนนสายเอเซีย รถติดยาวเหยียดหลายกิโลเมตร ก่อนที่จะเข้าไปรับชม คลิปวิดีโอนี้ นายพลดูเลยฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ ประชาชนแห่ทยอยเดินทางกลับภูมิลำเนา ไปเฉลิมฉลองเทศกาลปีใหม่ พบถนนสายเอเซียรถติดสะสม ยาวเหยียดหลายกิโลเมตร คาดช่วงเย็นนี้จะมีปริมาณมากขึ้นเป็นเท่าตัวนะครับ ประมาณช่วงเย็นๆนะครับ ตอนนี้ก็ห้าทุ่มเนาะ น่าจะรถเยอะนะครับผม เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผู้สื่อข่าวรายงานสภาพจราจรบนถนนสายเอเชียขาออก ตั้งแต่ช่วงหลักกิโลเมตรที่ ยี่สิบสาม ก่อนข้ามสะพานข้ามทางรถไฟบ้านม้า อำเภอพระนครศรีอยุธยา จังหวัดพระนครศรีอยุธยา มุ่งหน้าสู่จังหวัดทางภาคเหนือ เริ่มมีประชาชนทยอยเดินทางออกจากพื้นที่ กรุงเทพมหานคร และจังหวัดปริมณฑล เพื่อกลับภูมิลำเนาและไปท่องเที่ยวในช่วงเทศกาลปีใหม่ โดยพบว่ามีปริมาณรถเริ่มหนาแน่น เต็มทุกช่องการจราจร มีรถสะสมก่อนขึ้นสะพาน และช่วงลงสะพานมีทางแยกเข้าออกปั๊มน้ำมัน ส่งผลให้มีรถชะลอตัวสลับหยุดนิ่ง รถติดเป็นแถวยาวหลายกิโลเมตร ส่วนการจราจรบนถนนทางหลวงหมายเลข สามสี่เจ็ด ปทุมธานี บางปะหัน ขาออกมุ่งหน้า อำเภอบางปะหัน จังหวัดพระนครศรีอยุธยา พบว่าปริมาณรถหนาแน่นเช่นกันทุกช่องการจราจร รถสะสมช่วงบริเวณสัญญาณไฟตัดเข้าถนน สามห้าหก เลี่ยงเมืองอยุธยา สุพรรณบุรี อำเภอพระนครศรีอยุธยา และบริเวณสี่แยกสัญญาณไฟวรเชษฐ์ตัดกับถนนอยุธยา เสนา ตำบลบ้านป้อม อำเภอพระนครศรีอยุธยา และอีกจุดที่บริเวณแยกสัญญาณไฟตัดกับถนนทางหลวงหมายเลข สามศูนย์เก้า สายอยุธยาอ่างทอง สายใน อำเภอพระนครศรีอยุธยา ทุกแยกสัญญาณไฟมีรถติดสัญญาณไฟสะสมหนาแน่น ทำให้พื้นที่มีปริมาณรถหนาแน่นเพิ่มมากขึ้นทุกเส้นทาง ปริมาณรถจะสะสมกันที่ถนนสายเอเชีย ช่วงต่างระดับบางปะหัน คาดว่าช่วงเย็นจนถึงช่วงค่ำ ปริมาณรถจะยังคงมีมาก และเพิ่มขึ้นมากกว่าเดิม เพราะเร่งกลับไปใช้วันหยุดยาวอย่างมีความสุขกับครอบครัวในช่วงเทศกาลปีใหม่ ก็ขอให้ทุกท่านเดินทางปลอดภัยถึงภูมิลำเนาโดยสวัสดิภาพ ขอบคุณทีมข่าวเดลินิว ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ แล้วพบกันคลิปหน้า สวัสดีครับ